สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปุ๊กอยู่สนามบินดอนเมืองนะคะ วันนี้จะไปเที่ยวภูเก็ตกันจ้ะ ได้โปรโมชั่นโรงแรมราคาพิเศษมา สี่วันสามคืนราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมอาหารเช้า รวมทริปไปดำน้ำที่เกาะซิมิลันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ดอนเมืองแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินก่อน ไปจ้ะ หลังจากที่ได้ทำการสแกนกระเป๋าเพื่อจะผ่านเข้ามาข้างในเกตนั้น ปรากฏว่าดิฉันลืมเอาของสิ่งหนึ่งออกจากกระเป๋าเดินทางของดิฉันค่ะ นั่นก็คือ เอ่อ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นเหมือนมีดพับอันเล็กๆ ที่ ที่ ที่สามารถมีที่เปิดไวน์ได้ด้วย เปิดขวดเบียร์ได้ด้วยอ่ะ แล้วมันเป็นมีดอยู่ในตัวใช่ไหม เขาก็สแกนเลย เขาก็เลย <laughs> ทิ้งจ้ะ เอาเข้ามาไม่ได้ ต้องไปหาซื้อใหม่อีก หาข้าวกินกัน
Time, thank you.
ถึงภูเก็ตแล้วจ้า อยู่สนามบินภูเก็ตแล้วนะฮะ ต่อไปก็หารถไปโรงแรม สี่วันสามคืนนี้เราจะอยู่ที่โรงแรมวินแจมแกรนด์ภูเก็ตกะเลมเบ อะไรสักอย่าง ไปค่ะ ถึงแล้วโรงแรมวินแจมแกรนด์ภูเก็ตกะหลิมเบย์ นี่คือห้องน้ำนะคะ เข้าไปตรงนี้ก็จะเป็น shower แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ตรงนี้ เปิดประตูออกไป <laughs> ก็เห็นวิวข้างนอกด้วย Do you like it? <laughs> Very nice, yes. นี่ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะให้นั่งทำงานได้ Tea and coffee is for free and water free, yes. ใช่ครับ Bedroom Swimming pool private Oh my god ฉันจะถ่ายรูปให้สวยเลย นี่นะคะ วิวทะเล โรงแรมนี้จะไม่ได้ติดแบบไม่ได้ติดหน้าหาดนะคะ จะต้องเอ่อหาทางเดินไปแหละ เช่ามอเตอร์ไซค์ขี่ไปแล้วก็เดินไปแต่ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกี้ลองดูในใน map แล้วอ่ะไอ้ตรงหาดข้างหน้านู้นอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบ มันไม่ได้เป็นหาดทราย มันจะเป็นหินก็น่าจะนั่งเล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป เออไป <laughs> Can you do it again? เราจะไปป่าตอง One more time. One more time. <laughs> ได้ <laughs> เย็นนี้เราจะไปป่าตองใช่ไหม Go to ป่าตอง right yeah เราจะไปป่าตอง เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้ติดหาดนะคะ เราจะไปนั่งเล่นที่หาดป่าตอง แล้วก็รอไปเดินเล่นที่ walking street อือฮึ drink drink at ป่าตอง walking street.
Yeah, but you have to drive that.
Oh, you cannot drink, I can. <laughs> พักผ่อน มีอะไรจะให้ดูนะคะ ตอนที่มาถึงตอนที่เช็คอินเสร็จนะ พนักงานเขาก็อธิบายชี้แจงการเอ่อการเดินทางจากจาก reception ขึ้นมาที่ห้องพัก เพราะว่าที่เนี้ยเขามีหลายตึกแล้วก็มีแบบเป็น step หลายฟลอร์เนาะแต่ว่าเขาก็มีรถมาส่ง สามารถเรียกรถมารับมาส่งได้ในการที่จะเอ่อลงไปข้างล่างหรือว่ามี shuttle bus บริการไปป่าตองได้ด้วย แต่ว่าจะเสียค่าใช้จ่ายคนละ ห้าสิบ บาทนะคะ ห้าสิบ บาทต่อคนต่อเที่ยว พอเราเช็คอินเสร็จอะไรเสร็จเขาก็ขออนุญาต อุ้ยแม่ เฮ้ยเขาขอถ่ายรูปเพื่อที่จะให้เป็น เอ่อรูปฟิล์มอะฟิล์มโพลารอยด์เป็นเป็นของที่ระลึกนะคะ นี่เอาให้ดูแทนแทนเอ้ยน่ารักเนาะ nice <laughs> แล้วก็มีขนมให้ด้วย มีของที่ระลึกอันนี้ให้ด้วย นี่ค่ะ เป็นมาการอง นี่ฮะ มาการองแล้วก็เป็นเอ่อแอลกอฮอล์ให้ แล้วก็มีกระเป๋าใบนี้ให้ด้วยหนึ่งใบ น่ารักมากเลยชอบโรคจิตกับกระเป๋ามากๆ เราก็จะมีกระเป๋าใส่เอ่อใส่อุปกรณ์ในการไปนั่งเล่นริมหาดกันพอดี ฮ่าฮ่านี่ค่ะข้างในพื้นที่กว้างขวางจุ อุ๊ยเผลอหยิบปากกาติดมา <laughs> I'm so happy.
ขณะนี้เวลา What time is it? Almost ten เออ almost seven กำลังจะหนึ่งทุ่มแล้ว เรากำลังจะออกไปหาดป่าตอง ใช่ไหม
ใช่ครับ
We going to ป่าตอง Beach. What we gonna do?
We are going to Bangla Road.
ฮะ
Bangla Road.
บางกลาโรด
Yes, with the walking streets of Patong.
อ๋อ I don't know that.
Oh,
<laughs>
the name is Bangla Road.
บางกลาโรด So we going to have dinner
ใช่
and then going to walking street
ใช่
and then drink
ไม่
and then dance.
ไม่
Yes, we will.
No.
They open already. We should do this because in Bangkok we cannot do this. Have fun. Have fun. <laughs> มาถึงป่าตองแล้วนะคะ กำลังจะเดินเข้าไปตรง Walking Street นะ จะเห็นได้ว่ากลับมาครึกครื้นเหมือนเดิมแล้วนะคะนี่ Yeah ป่าตองบีช นี่ฮะ ผับบาร์เขาก็เปิดกันแล้วนะ เปิดผับเปิดบาร์แล้ว ดื่มเหล้าได้เต้นได้นะคะ ไม่เหมือนในกรุงเทพเราที่ยังปิดอยู่เลยนะ ที่นี่เปิดแล้ว I like this song. Go go go. อ่าเช็คอุณหภูมิก่อนนะครับ
ขอดูหลักฐานการฉีดวัคซีนด้วยนะจ๊ะ
โอ้ สักครู่นะคะ เมื่อกี้นะคะก็เจ้าหน้าที่เขาขอดูหลักฐานการฉีดวัคซีนนะคะ ก็เปิดรูปในแอปพลิเคชันหมอพร้อมให้เขาดูว่าเราฉีดวัคซีนมาแล้วนะ เราฉีดไปสามเข็ม แอบงงว่าเขาไม่ตรวจทุกคนนะ มีเราอ่ะโดน แต่คนที่เดินตามหลังมาเขาไม่ตรวจก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ก็โอเค anyway เราฉีดแล้วเราปลอดภัยแน่นอนเนาะนี่ เย้ เฮ้เฮ้วู้ You can dance outside.
กลับโรงแรมแล้วนะคะ ขณะนี้เวลาจะห้าทุ่มแล้ว เห็นเขาบอกว่า <coughs> ปิดห้าทุ่ม แต่ก็ยังเห็นคนเข้าไปอยู่เยอะมากๆนะ ก็ไม่รู้ว่าจะปิดจริงหรือเปล่า แต่ว่าก็มีคนเริ่มเดินออกเหมือนกัน แต่สำหรับเราวันนี้คืนนี้พอแล้วกลับโรงแรมนอน วันพรุ่งนี้ว่าจะไป เที่ยว zipline ถ้าไม่เปลี่ยนใจก็จะเป็น zipline กลับโรงแรม บ๊ายบาย Good night อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์ค่ะทุกคน เอ่อ ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่ห้องอาหารของโรงแรมนะคะ อยู่ที่ชั้นสอง ของกินเยอะเลย นี่คืออะไรติ่มซำหุย ซาลาเปา
Cosa c'è? The dumpling, qui
เปา
dei panettoni,
สปาเกตตี้
qui green curry chicken,
แกงเขียวหวาน ข้าวสวย
qui rice,
and fried rice
altro riso fritto chiaramente.
โอเคฮะ หาข้าวกิน ฝั่งนี้มีอะไร ไส้กรอก นี่ก็ไส้กรอก อันนี้ก็แฮม eat พาสต้า โอเค eat ไปค่ะ กินข้าวกันค่ะ นี่ฮะ แดดออก เที่ยวได้ไม่ต้องกลัวฝนตก ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่ Walking Street ป่าตองนะคะ บางปลา Walking Street ตอนกลางวันก็จะเงียบๆหน่อย กลางคืนก็จะคนเยอะเหมือนเมื่อคืนนี้ สรุปวันนี้น่าจะไม่ได้ไป zipline แล้วเพราะว่าขี้เกียจแล้วก็เราก็เคยเล่น
What are you talking about? You talk too much.
อะไร หุบปาก
It's already two minutes that you're talking about.
No, I do it again and I stop and I do it again. You, you waste my time, you see? I have to do it again, you see?
Bye.
ไปแล้วค่ะ ผู้ชายบ่นหาข้าวกินก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่เล่นๆกันครับ หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วนั้น เราก็เดินมาที่หาดป่าตอง ร้อนมากค่ะ เชี่ยก็ร้อนเลย วิ ฮะโป๊ะ <laughs> เห็นสะดือ นวดน้ำมันครับ ครับ กลับมาโรงแรมแล้วนะครับ สุดท้ายแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ไปน้ำตก ไม่ได้ไปเล่นซิปไลน์ ก็ไปกินข้าว กว่าจะได้กินข้าวก็บ่ายสองโมงครึ่ง ตอนเย็นก็เลยยังไม่ค่อยหิว ก็เลยกินแค่ เอิ่ม โรตี แล้วก็ซื้อขนมกลับมา เดี๋ยววันนี้ต้องรีบนอน เพราะว่าวันพรุ่งนี้รถจะมารับไปทริปดำน้ำตั้งแต่หกโมงยี่สิบ ต้องตื่นแต่เช้า นอนดึกไม่ได้ ก็ไปพักผ่อน อาบน้ำ กินขนม แล้วก็นอน คืนนี้ลาไปก่อน Good night นะคะทุกคน บ๊ายบาย What?
Hello.
What's your name?
I
What?
Luca.
Where are you from? <laughs> Italy? And what are you doing here?
On the island.
Mm. How are you feeling? Bye bye. <laughs> สวัสดีค่ะ
บ้านไหนที่มีวัยรุ่นนะคะ หกสิบปีขึ้นไปนั่งกลางๆถึงหลังๆนะคะ ค่ะโอเคค่ะพี่ขายินดีต้อนรับสู่หมู่เกาะซิมิลันนะคะ ตอนนี้เสื้อชูชีพสามารถถอดแล้วก็วางไว้ตรงที่นั่งได้เลยนะคะ แล้วก็เตรียมสิ่งของ
เกาะซิมิลัน สวยมาก คนมาเที่ยวเต็มเลย เช้า <laughs> ดูน้ำดิ น้ำใสมากเลยอ่ะ โอ้ชิ แย่ อันนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่จุดชมวิวนะคะ viewpoint เรียกว่า Sail Rock เพราะว่าหินมันมีรูปเหมือนเรือใบ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะ Oh my god ปิดก่อน Sweetie, how are you? สบายไหม สบาย สบาย
หมดนะคะทาบหน้ากากไว้ที่หน้า
สวัสดีค่ะ
หลังจากนั้นให้ดึงสายรัดด้านหลังลงมานะคะให้สายรัดอยู่เหนือหูตลอดเวลา
<laughs> นี่นะคะเขามีหน้ากากดำน้ำนะคะ แล้วเขาก็มีอันนี้ให้ด้วย อันนี้สำหรับ
จะไม่ทับหูหรือว่าล่างหูถ้าทับหูหรือว่าล่างหูอาจจะทำให้หน้ากากของเราหลวมได้นะ
ใช้เอ่อเอ่อ เอ่อ how to say
คะ
Put that one into your mouth.
หลัง จากนั้นปรับสายรัดได้เลยต้องการให้แน่นกว่าเดิมหรือหลวมกว่าเดิมนะคะ
เอ่อ ก็คือใส่ในปาก สำหรับหายใจเพื่ออันเนี้ยก็คือเขาจะเป็นของใหม่ของใครของมันจะไม่ได้ใช้ร่วมกันนะคะเขาจะมีไว้ให้ต่างหากเพื่อป้องกันเรื่องของโควิดสิบเก้า
สามารถปรับได้เลยเนาะ และ เราจะเปลี่ยนระบบการหายใจจากทางจมูกไปทางปากนะคะ เราจะไม่หายใจทางจมูกบางคนมีคำถามสงสัยว่า
นะแล้วก็จะเอาใส่เข้าไปในนี้ like this.
น้องน้ำ ที่หายใจไม่ออกทำยังไง
Can you help? ตึ๊ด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 
อันนี้คือถูกแล้วนะคะพี่พี่ๆขาเพราะว่าเราจะไม่หายใจทางจ่มูกเนาะ
เย good job.
เราจะหายใจทางปากแทน
<laughs>
โดยใช้ท่อสน็อกเกิลตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวหน้ากาก
ปลอดภัยค่ะ safety
เพราะว่าบริเวณหินตรงนี้จะมีหอยเพียงอยู่จำนวนมาก แล้วก็บริเวณหาดอาจจะมีน้องเต่าวางไข่อยู่บนเกาะ แล้วก็บริเวณในทราย มันจะมีอาจจะมีปลากระเบนฝังอยู่ในทราย อาจจะทำลาย
Gamberetti, questo qui del pesce,
หลังจากเราดำน้ำเสร็จแล้วนะคะ
che
ก็จะเป็นมื้อเที่ยง ที่นี่เขาก็จะเป็นเซตให้นะคะ นี่มีข้าวไข่เจียว ผัดผักนะคะ อันนี้น่าจะเป็น กุ้งทอด แกงส้ม แล้วก็ลวกจิ้ม มีน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็แตงโมให้นะครับ Enjoy eating นะคะ อร่อยไหมคะ
Alright.
งำ
I want to try you one too.
<laughs> Yeah. So,
I prefer this one.
yeah, <laughs> you see? <laughs> ต้มยำ
Non vi ho fatto vedere tutto quello che ho mangiato perché
กินข้าวเสร็จแล้วมานั่งเล่นริมทะเลกันครับ อะไร <laughs> สบาย สบา
Non vi ho fatto vedere quello che ho mangiato, o meglio,
ย ใจก็คงเป็นไป ไม่อยากกลับเลย เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เราจะกลับฝั่ง ภูเก็ตกันแล้วนะคะ
Non vi ho fatto vedere che mangiavo perché ero abbastanza affamato e comunque il cibo era buono, ma devo dire non sul mio.
แล้ว ก็วันพรุ่งนี้ ก็จะกลับกรุงเทพแล้ว สี่วันสาม คืน หมดไปอย่างรวดเร็ว ไม่อยากกลับเลย
Abbastanza semplice, eh, la frutta la vita mia, frutta.
ไปนอนเล่นก่อนนะ จ๊ะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกลับกรุงเทพแล้วค่ะ เช็คเอาท์ตอนเที่ยง แต่ว่าเราจอง flight เอาไว้รอบหกโมงเย็น ก็เลยมานั่งรอเวลาอยู่ที่สระน้ำ ที่นี่เขาจะมีเอ่อ swimming pool ที่มันเป็น center นะ เขาให้มานั่งรอได้มีผ้าเช็ดตัวให้ใช้ด้วย มีห้องอาบน้ำให้ แต่คงจะไม่เล่นน้ำแล้ว เดี๋ยวรอแท็กซี่แล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้วค่ะ จบทริปภูเก็ตแล้ว เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ
Used on board at any time. Ladies and gentlemen, this is a non-smoking flight.